จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า
แค่ขึ้นต้นหลายคนก็ร้องตามได้ เพลงกล่อมเด็กจันเจ้าแทรกคำสอนให้พี่น้องต้องดูแลกัน และเป็นไม่กี่เพลงที่ยังเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายเพลงกล่อมนอนที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจกำลังหายไปจากชีวิตเด็กไทย เมื่อครอบครัวสมัยใหม่ไม่มีเวลาร้องให้ลูกฟัง 23 บทเพลงจึงได้รับการต่ออายุด้วยการตีความเป็นภาพเขียนก่อนเปลี่ยนเป็นแอนิเมชัน โดยอยู่ในช่วงขอทุนเพื่อพัฒนาเป็นฟรีแอปพลิเคชัน ที่สามารถเปิดฟังในมือถือและแท็บเล็ต ซึ่งเป็นสื่อร่วมสมัยที่เข้าถึงเยาวชน ซึ่งผลงานการออกแบบภาพก่อนทำให้เคลื่อนไหวนำมาจัดแสดงในนิทรรศการการ์ตูนหน้าพระลานครั้งที่ 6 วาดเพลงบรรเลงสีวิถีไทย
เพราะเสพสื่อรอบด้านที่หลากหลายเลยหลากหลายเชื้อชาติมากแต่ว่าเด็กจะไม่เสพอย่างเดียวเลยคือจะไม่รับรู้ว่าตัวเองเป็นใครเป็นไทยหรือมีรักแล้วไงค่ะความภูมิใจตรงนี้ อันจะเป็นหล่อหลอมให้ตัวเขามีความมั่นใจด้วย นะคะในการเป็นตัวตนในการใช้ชีวิตและการสร้างสรรค์งานทางศิลปะก็เลยคิดว่าเราก็ดึง จุดที่เป็นรากเหง้าเลยทางด้านเนื้อหามาสร้างสรรค์เป็นภาพที่ทันสมัยและเราใช้เพลงประกอบด้วยเป็นเพลงที่สร้างสรรค์ใหม่แต่จากเนื้อหาดั้งเดิมนะคะเราไม่ดัดแปลง
แม้เคยได้ยินเพลงวัดโบสถ์ตอนเด็กๆ แต่เพื่อให้ภาพวาดออกมาใกล้เคียงความคิดคนโบราณ นักวาดภาพประกอบอย่างธีรวัฒน์เทียนคประสิทธิ์ต้องศึกษาจากจิตรกรรมเรื่องเดียวกันบนบานหน้าต่างวัดโพ ขณะที่การค้นคว้าทำให้นักวาดการ์ตูนไทยชื่อดังอย่างไตรภักดิ์สุภวัฒนา พบว่าเบื้องหลังเพลงกล่อมนอนคือการให้ครอบครัวได้ผูกพันนิทรรศการครั้งนี้จึงไม่เพียงสร้างงานศิลปะ แต่หวังกระตุ้นให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้รู้จักและเห็นความสำคัญของเรื่องราวพื้นบ้านไทย ซึ่งนำไปสู่การส่งต่อคุณค่าด้วยความสามารถด้านการออกแบบของพวกเขา
เป็นเพลงที่แม่นาคร้องกล่อมลูกโหยหวนน่ากลัวมากครับซึ่งมันบังเอิญกับสไตล์ที่เราวาดขึ้นมาตอนนี้พอดีก็คือเหมือนเราคิดว่า ความแปลกใจมันคือเนื้อหามันคือเรื่องเศร้านะแต่มาลองให้เด็กฟังซึ่งมันก็ควรจะสื่อในแบบเศร้าๆเราก็เลยเลือกใช้สีขาวดำแล้วก็ ทำให้มันดู ค่อนข้างมืดมนแบบนี้
เวลาเด็กได้ฟังเพลงกล่อมเนี่ยบางทีเด็กอาจจะสงสัยในเนื้อหานั้นนะครับ แล้วอาจจะถามกับผู้ใหญ่มีการพูดคุยการถกเถียงกัน ซึ่งอันนี้ครับมันทำให้ศาสตร์ยายครอบครัวเนี่ยมันกระชับมากขึ้นมันแน่นมากขึ้นผมว่ามันก็สำคัญนะครับ สำคัญถ้าเกิดว่าเรามีช่วงเวลาที่เราได้กล่อมลูกตอนนอนก่อนนอนเนี่ยนะครับผมว่าพ่อแม่หรือลูกๆเนี่ยก็ได้มีเวลาที่ใกล้ชิดกันนานนานขึ้นในหนึ่งวันก็ เพิ่มเวลาที่จะไปดูแค่ทีวีแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปนอนมีช่วงเวลาก่อนนอนอีกที่ยังไม่ได้คุยกันเพิ่มขึ้นซึ่งก็ดีครับ
นางตานีเสือสมิงหรือแม่ย่านาง ไม่เพียงเป็นความเชื่อที่ส่งต่อมาหลายชั่วอายุ แต่ยังเป็นกุศโลบายให้ผู้คนเคารพสถานที่และระวังตัวในเวลากลางคืน หากตำนานผีไทยกลับไม่เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นมากเท่าผีต่างชาติ อีกมุมหนึ่งของนิทรรศการจึงมีผลงานการออกแบบผีไทยให้ร่วมสมัย หวังเรียกคืนความสนใจจากเยาวชนนิทรรศการการ์ตูนหน้าพระลาน วาดเพลงบรรเลงสีวิถีไทย จัดแสดงถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ที่หอศิลปะและการออกแบบ คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร กฤษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน